สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ พี่น้องวันนี้ยายก็ หลังจากที่ไปโรงพยาบาลมาเนาะไปโรงพยาบาลไปตรวจตานะคะ ทีนี้ก็ มีความรู้สึกว่า อยากจะทำ ขนม ไม่ใช่ขนมหรอกบ๊ะจ่าง นะคะ บ๊ะจ่างในหม้อหุงข้าวนะคะ เพราะว่ายายอยากกินเนาะเป็นคนชอบกินแล้วที่นี่มันหาซื้อยาก เพราะฉะนั้นต้องทำกินเองงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อย่าลืมนะคะสั่นกระไดไว้กระดิ่งให้ยายด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยายไทยๆนะคะหวัดดี ไม่ใช่หวัดดีค่ะ เดี๋ยวคอย ดูค่ะ พี่น้องเห็นไหม เราจะทำนะคะ เดี๋ยวนิดนึง ประมาณนี้ นะคะ บ๊ะจ่างของยายไทยๆนะคะพี่น้องน้ำมันกระเด็นนะคะ ยายจะใช้หมูสามชั้นนะพี่น้องนะ หมูสามชั้นนะคะ กับ พวกยายทำข้าวเหนียวแค่นี้เองนะพี่น้องนะ ข้าว2 กระป๋องแค่นั้นเองนะคะ ยายจะใช้หมูสามชั้นนะคะ ในการทำ บ๊ะจ่าง นะคะยายก็ หมู แล้วก็ยายก็จะใส่กุนเชียงเข้าไปเลยค่ะ เครื่องเน้นๆพี่น้อง ทำกินเอง นะคะทำแล้วแช่แข็งไว้ในตู้เย็นนะคะทำทีก็แช่ไว้เลยค่ะ นะคะกุนเชียง ช่วงนี้ก็ ค่อยๆผัดเข้าไปก่อนนะคะพี่น้อง ผัดเข้าไปก่อน บ๊ะจ่างนะคะมันต้องทำกินเองพี่น้อง ถ้าเป็น กรุงเทพโอเคค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ยายก็จะใส่เกลือเกลือก็กะเอานะพี่น้องนะนี่ค่ะ เกลือ น้ำตาล นะคะ กะว่าข้าวเนาะใช้ยายจะใช้กะเนาะมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นยายจะกะเอาทุกอย่าง นะคะเดี๋ยวก็รอให้น้ำมันเขาออกจากหมูสามชั้นกับกุนเชียงนะคะ ตามด้วยรสดี2 ช้อน ผัดเครื่องก่อนกระเทียมหมูสับแล้วแต่หมูคนชอบนะคะ ยายชอบยังไงยายก็ทำแบบนั้นนะพี่น้องเนาะ แล้วก็พริกไทยนะคะพี่น้องพริกไทยต้องเยอะมากๆนะคะ ยายจะชอบกินพริกไทยเพราะฉะนั้นก็จะใส่พริกไทย บะจ่างมันถึงจะอร่อย นะคะใส่เยอะๆค่ะพี่น้อง ใส่พริกไทยลงไป ค่อยๆค่อยๆผัดนะคะพี่น้อง นะคะเสร็จแล้ว ถั่วต้มนะคะ เนี่ยค่ะถั่วต้ม ใส่เยอะไหมชอบกินเยอะนะคะแล้วก็ใส่ได้3 กรัม นะคะ เสร็จแล้วก็กุ้งแห้ง กุ้งแห้งก็แช่น้ำไว้ ใส่ไปเลยค่ะใส่เครื่องเยอะๆพี่น้องทำกินเองนะคะ ยายไม่ห่วงเครื่องเด้อ เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะแต่ยังไม่สำเร็จนะ ยังนะคะ เปิดไฟนิดนึง น้ำมันหอยค่ะน้ำมันหอยก็เพิ่มปริมาณนิดนึงตามข้าวนะคะตามกับ โอ้ ซีอิ๊วขาวไป พี่น้องเห็นไหมคะ บะจ่างใหญ่ไทยๆ เสร็จแล้วยายก็จะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะเพื่อที่จะ หุงข้าวเพิ่งจะผัดข้าวด้วยนะคะเราต้องใส่แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ชิม นะคะ ขาดน้ำตาลนิดนึง ให้ได้เป็นรสบะจ่างนะพี่น้องเนาะไม่เน้นหวานนะคะ รสมัน เพราะเดี๋ยวมันจะมีไข่เค็ม นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จริงๆแล้วมันมีทั้งหลายๆอย่างนะคะพี่น้องแต่ยายอ่ะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะจะให้ครบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้น โอ้ตอนนี้โอเคเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องดัดแปลงอ่ะพี่น้องจ๋ายายนะดัดแปลงเอานะพี่น้องอยากกินอ่ะ นะคะ อยากกินนะคะก็ต้องทำเอาเท่าที่มี ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลย นะคะ ผัดเลยค่ะ บะจ่างยายไทยๆเนี่ยเครื่องเยอะพี่น้อง แล้วก็ ประมาณนี้นะคะชิมแล้ว ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายยายก็จะตบตูดด้วยพริกไทยนะคะพี่น้องเพราะว่าจะต้องใส่พริกไทยให้เยอะนะคะเพราะว่าบะจ่างเนี่ย ส่วนมากเขาจะเน้นที่พริกไทยเนาะ ไม่รู้นะยายว่านะคะ ยายก็จะใส่ เนี่ยค่ะ ก็จะได้บะจ่างที่อร่อยอร่อย นะคะ ทำกินเองต้องกินเยอะๆยังมีไข่เค็มด้วยนะพี่น้อง เพราะว่า ยายทำไข่เค็มเองเนาะยายก็จะใส่ เวลาจะปรุงรสพี่น้องต้องเผื่อเกลือเผื่อ ไข่เค็มเผื่อกุ้งแห้งด้วยนะคะ เราจะผัดรอบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ยังไม่พอนะคะพริกไทยต้องใส่ป่นอีก นี่นะคะใส่ลงไปอีก นี่คือบะจ่างยายไทยๆพี่น้อง นะคะ ตอนนี้ผัดแล้วเรียบร้อย พริกไทยให้เข้ากันดี ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ยายว่าเครื่องมันจะเยอะกับข้าวนะ <laughs> แต่ไม่ต้องตกใจพี่น้อง ไม่ต้องตกใจค่ะเรากิน หมดเราก็ทำใหม่ได้นะคะ ไม่ต้องตกใจ เสร็จแล้วอยู่ทางนี้เราก็เตรียมของ วันนี้จะใช้หม้อหุงข้าวเพราะว่า ใบ เข้าบ้าจ่างก็มีขายนะพี่น้องแต่ว่า โอ้โหพี่น้องเอ้ย แพงนะคะ เราไม่ได้ไปทำขึ้นทำค้าขายกับใครนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นยายก็จะนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องพอผัดแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนี้เราก็เอาหม้อหุงข้าวมาเลยค่ะ พี่น้องนี่นะคะ หม้อหุงข้าวอย่างนี้นะ แล้วก็เราก็มาตัก โอ้ยพี่น้องเคยหอม หอมกรุงเฮงนะคะ เราก็จะทำเป็นชั้นอย่างนี้นะคะ พี่น้อง ค่อยๆตักลงไปนะคะ นี่นะคะ ให้หมู ให้กุนเชียง ให้ถั่ว ถั่วนี่ยายก็ต้มแล้วนะคะ พี่น้อง นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ค่อยๆตักใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะ พี่น้องก็เอาใส่ถุงนะคะ ถุงแล้วก็มัดเหมือนแหนมอะ แหนมตุ้มอะค่ะ ทำไว้ตอนข้าวเย็นนะคะ แล้วก็กินไม่หมดก็แช่ช่องฟิตไปเลยค่ะ ยามไหนที่เราอยากจะกินเราก็เอาเขามาอุ่นนะคะ ยายน่ะ แต่ถ้าคนอยู่ใกล้ๆกรุงเทพก็ไม่น่ามีปัญหา แต่อย่างยายเนี่ยนะ หาซื้อก็มันก็ไม่ได้รสชาติอย่างที่ยายอยากกินนะคะ ดังนั้นก็ต้องทำเองนะคะ อยู่ที่นี่นะ สารพัดทำเองนะคะ พี่น้อง ยายต้องทำกินเอง อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างก็สุดแล้วแต่นะคะ แต่ก็หมด <laughs> แต่ด้วยความหิวโหย ต่างบ้านต่างเมือง ชีวิตต่างแดนมันก็ต้องทำกินเองนะคะ นะคะ ยายก็จะขูดกระทะหมดอย่างนี้นะคะ จะเก็บเอาไว้ตรงนี้ เสร็จแล้ว ก็มาขูดตรงนี้ค่ะ พี่น้อง ขูดเอาเขาออกให้หมด เสียดายนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ก็กินได้ถึงปีใหม่เลยยายว่าน่ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยเขาค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้น้ำเนี่ยนะคะ พี่น้องจะต้องกะน้ำนะคะ พี่น้อง ยายน่ะจะใช้ด้วยสายตานะคะ ใช้ด้วยสายตากะเอา สมมุติข้าวสักแค่นี้ใช่ไหมคะ เราก็จะใส่น้ำสักนี่นะคะ เราก็กะเอานะพี่น้องนะ ยายจะกะเอานะคะ ใส่น้ำลงไปแค่นี้พอนะคะ ยายกะจะไม่เอาเขาอันนี้มากนะคะ ให้เขาได้แบบนี้ ทีนี้พอได้แบบนี้ปุ๊บ ส่วนสำคัญเลยก็คือตัวนี้ค่ะ ไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มน่ะ ยายไปของยายเนี่ย อันนี้มันยังไม่ถึง นะคะ ไข่เค็ม ยายก็จะวางไว้ตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ วางเขาไว้อย่างนี้เลย มีเยอะใส่เยอะนะพี่น้องนะ มีน้อยใส่น้อย สุดแล้วแต่ชอบค่ะ ของยายทำเอง ยายก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่สักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลูกนะคะ นี่เห็นไหมคะ ยายก็จะได้ปัดนี่ประมาณนี้นะคะพี่น้อง ส่วนนี่ก็คือหน้าตาของบะจ่างที่ใส่หม้อนะคะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวคลิป 2 ยายจะให้ดูตอนที่เขาสำเร็จแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปนึ่งเขาค่ะนะคะพี่น้อง เราจะเอาไปเข้าหม้อนึ่ง หันมาทางนี้นะคะ เราจะเข้าหม้อนึ่งกันค่ะ จะเข้าหม้อนึ่งนะคะ เปิดไฟ แล้วก็หุงไปค่ะพี่น้อง นี่ หุงไปจนกว่ามันจะสุกนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวยายก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ไปค่ะ เปิดไฟ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่เขาสุกแล้วนะคะ พี่น้องเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยายก็ โอเคนะคะ พอเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแล้วก็มาดูกันนะคะ ว่าการที่ใช้เวลาหุงไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวยายจะอัปเดตให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะทุกการติดตาม พี่น้องลองทำดูนะคะ ง่ายๆ ชีวิตต่างแดนกับขนมบ๊ะจ่างกับยายไทยๆ ขอบพระคุณค่ะ สับตะไคร้ใบมะกิ้งให้ยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อายุ วัณโณ สุขัง พลังนะคะ